Forsaken อัปเดตแล้วเว้ย <coughs> อ่าก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าพระเอกของอัปเดตนี้แน่นอนต้องเป็นโนริแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็มีอื่นเข้ามาด้วยนะที่เป็นแบบอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นตัวของ map ใหม่อย่าง Work at a Pizza Place ที่มันใหญ่มากๆแบบกว้างโคตรๆเลยเหมาะสำหรับพวกเอ่อ Survivor โดยเฉพาะ แล้วก็การ rework Kill Animation ใหม่ของ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็เท่ขึ้นเยอะเลย ส่วนอื่นๆเนี่ยไปดูช่องคุณโกซุปหรือช่องคุณป๋องโนโทจิดีกว่าเขาทำดีกว่า ก็โอเคประมาณนี้แหละมั้งสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวเราพูดถึงตัวโนริเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเริ่มจากตัว passive ของโนริก่อนแล้วกันเนาะ ก็ passive โนริก็คือ skill อย่าง Hallucination หรือว่ามันเป็นการสร้างภาพหลอนให้กับ Survivor นั่นแหละ เป็นสถานะที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตัวของโนริเนี่ยใช้ skill ทุก skill ที่ไม่ใช่ skill เอ็ม หนึ่ง นะ ย้ำว่าไม่ใช่ skill เอ็ม หนึ่ง ส่วนเอฟเฟกที่ผู้เล่นจะโดนเนี่ยก็มีหลากหลายเลย เช่นเอ่อเห็นเวลาแบบรวนไปรวนมาบ้าง หรือว่าเห็นว่าตัวโนริเนี่ยเป็นร่างแยกอะมาไล่เรา ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ร่างจริงหรอก หรือไม่ก็อาจจะเห็นว่าไม่รู้อะไรแล้วอาจจะเป็นภาพหลอนที่เด้งกระชากหน้าเรามั้งอ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะที่เป็นการ spawn generator ปลอมเนี่ย อันนี้ค่อนข้างกวนอยู่แต่ว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็แป๊เดี๋ยวเราไปดู skill โนริเลยดีกว่าเดี๋ยวผมรีบพูด skill แรก เอ็ม หนึ่ง ธรรมดาธรรมดาโง่ๆเลย skill ที่สองพุ่งชาร์จแบบโคตรเร็วทำ damage สิบจะทำให้ติดสถานะหลอนขั้นสองถ้าพุ่งโดนอีกรอบมันจะโดนทุ่ม ท่าสามปาระเบิดเอาเข้าใจง่ายๆปาใส่กำแพงวงใหญ่ปาใส่พื้นวงเล็กแค่นั้นแหละจบ damage สิบห้าดูดคนได้ skill สุดท้าย warp เป็นการ warp ไปที่เครื่องปั่นไฟถ้าเกิดมีใครอยู่แถวๆนั้นโดนสถานะภาพหลอนแค่นี้แหละ ต่อไปจะเป็นความรู้สึกจากที่ผมเล่นโนริครั้งแรกนะก็ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกบอกเลยว่ามันเล่นโคตรยากเลยคือตัวมันอะ skill ดูโกงนะแต่การใช้งานจริงอะเรียกได้เลยว่ายากมากๆถ้าพุ่งอะถ้าเราพุ่งไม่ดีมันก็แบบว่าเรียกได้เลยว่าเสียจังหวะแล้วก็โดน stun ได้ง่าย ไอ้ท่าระเบิดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีกำแพงก็ใช้ไม่ได้ ส่วนไอ้ท่า warp เออถ้าเกิดว่าคุณลืมบางทีคุณอาจจะไม่ได้ใช้แต่ก็ในเมื่อผมพูดมาขนาดนี้แล้วแล้วก็มาดูสภาพผมตอนเล่นครั้งแรกหน่อยแล้วกันนะว่ามันจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดใครดู short ก็น่าจะรู้แล้วแหละมันเป็นยังไง มาทุกคนโนริมาละ ไอ้ห่าที่ติด โอ้ยมันเล่นยากไปไหนวะเนี่ยตัวแม่งเนี่ย เรียบร้อยจะพุ่งไปไหนนุ่ม กลับมาดิไอ้เหี้ยใครบอกตัวมาเล่นง่ายบ้างวะเนี่ย เอา โอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้ยหนอ ใครบอกตัวมาเล่นง่ายวะอย่างที่เห็นกันไปครับใช้ skill มั่วซั่วสุดๆโดนลุมยับหมาที่สำคัญที่สุดโดนเกตต่อยโคตรบ่อยแต่อย่างที่บอกครับว่านั่นคือการเล่นครั้งแรกตอนนี้ผมไปลองมาแล้วผมเล่นประมาณสิบรอบได้แล้วมั้งชนะแล้วรอบนึง แล้วก็รอบที่อัดมาให้ด้วย ก็ไปดูเลยดีกว่าว่าผมมีเทคนิคยังไงแล้วก็ใช้ยังไงถึงว่าชนะมาได้ก็ไปดูกันเลย เอาล่ะตอนนี้ผมฟาร์มโนริจนเวลสิบสองแล้ว มีประสบการณ์มีอะไรละก่อนหน้านี้เล่นมาหกรอบชนะแค่รอบเดียวแต่ผมเชื่อมั่นว่ารอบนี้เราผ่านเพราะมีประสบการณ์แล้ว มาละ ขอแก้มือหน่อยแล้วกันอู้หยานของ noli ด้วยสวยงามเหลือเกิน เออ นั่นแหละ อ๋อ มันต้องชาร์จให้เต็มเหรอวะ ไอ้เมื่อกี้ไม่รู้จริงก็ได้ว่าต้องชาร์จให้เต็มก่อน พุ่งไปไหนเราเนี่ย มาดิ มาดิว่ารอบนี้กูรู้ละ noli มันสายพุ่งตีเลยนี่หว่า จะไปไหนไอ้หนุ่ม <laughs> โดนดักไอ้ เครื่องนี้มีใครอยู่ไหม ว้ามาทำไมเนี่ยไม่มีใครอยู่เอ้ยแต่ เสร็จเราอะไรอ่า <laughs> คิดเหรอว่าจะพ้นน่ะ ไอ้หนุ่มสองคนไปไหน เอาบอยสตาร์ไปกินหน่อยไหม cancel ดีกว่าไม่น่าคุ้ม ยืนรออะไรลูก ไม่หนีก็โดนนะจ๊ะ เอาค่ะเหลืออีกสองคนเท่านั้น อาอีกคนหนึ่งนี่ ก็ถือว่าเขาฉลาดอยู่เขาไม่ยืนโง่ๆรอเรา ไปไหนพี่ไปไหนเอาตีวืด ไม่น่าคุ้มถ้าพุ่งตรงนี้ ตีธรรมดาเอานี่แหละ วอยตา มาแล้วเด้อ ลาก่อน หวัดดีถึงต้น เอ็น เจ็ด เหลือเลือดแค่สิบสิบห้าแล้วทีนะ
Seventeen thirty-eight. I, I'm like, hey, what's up? Hello. Since your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a cycle across the road. To my soul.